ผมเริ่มจากรุ่น Pro เลยนะครับ จะได้ขอบ 16 รุ่น Prime คันนี้ได้ขอบ 17 นะครับ และรุ่นแพงสุดก็คือรุ่น Ultra ตัวท็อปเนี่ยจะได้ขอบ 18 นั่นเอง ส่วนคันนี้นะครับเป็นที่เก็บของด้านบนแบบนี้ สะดวกมากเลยไททันตัวเก่ายังไม่มีและเรียกร้องกันมากนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ คารมครับมิตซูรุ่งเจริญสุขุมวิทครับ วันนี้อยู่กับมิตซูบิชิไทรทัน2024 ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดอยู่ด้านหลังของผมนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่น Prime นะครับมิตซูบิชิไทรทันตอนนี้จะมีอยู่ที่ 3 รุ่นนะครับ มีรุ่น Pro รุ่น Prime แล้วก็รุ่น Ultra นะครับ รุ่น Prime จะเป็นรุ่นกลางๆ ราคาพอใช้นะครับ ราคา 938,000 บาทครับ ส่วนสีขาวราคา 948,000 บาท เพิ่มขึ้นมา 10,000 บาทเหมือนเดิม แต่รูปลักษณ์ภายนอกไม่เหมือนเดิมเครื่องยนต์ใหม่คัสซีใหม่ครับใหม่หมดจดเลยคันนี้ใหม่ยังไงบ้างใครที่สนใจมาดูรีวิวอย่างละเอียดกับผมเลยครับเดี๋ยวผมพาดูว่าใหม่ยังไงครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ Mitsubishi Triton Prime คันนี้นะครับทาง Mitsubishi ให้อะไรมาบ้างนะครับไฟ Daylight นะครับเป็น LED แบบนี้ไฟส่องสว่างเวลากลางวันและกลางคืนนะครับจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะแล้วก็คิ้วตัว C ตัวนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับจากโรงงาน ซึ่งผมคาดว่าในอนาคตนะครับตัว C ตัวนี้จะต้องเป็นชุดแต่งสีดำมาเหมือนตัว 2023 แน่นอนนะครับเดี๋ยวรอชมอีกทีแล้วกันนะครับส่วนไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมี 3 ดวงนะดวงที่ 1 ดวงที่ 2 ดวงที่ 3 นะครับก็จะถูกใช้งานสลับกันไปไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่นะครับถูกใช้งานกันไป แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหลอดไฟเลี้ยว มีไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือชุดไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยก็แลดูสวยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูชุดแต่งอีกทีนะครับเพราะว่าทางผมเนี่ยขายรถแบบมีชุดแต่งเช่นกันแต่ตอนนี้รีวิวรถเดิมๆไปก่อนสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถเดิมๆก็สามารถเลือกซื้อที่ผมได้เช่นกันนะครับด้านหน้านะครับกระจังหน้าแบบ Honeycomb มิซูบอกว่าให้เรียกว่า Honeycomb เพราะว่าเป็นแบบรังผึ้งนะครับในกรณีแบบรังผึ้งก็คือลมจะผ่านเข้าไปในห้องเครื่องได้ดีช่วยระบายความร้อนให้กับตัวเครื่องยนต์ได้ดีนั่นเองนะครับเครื่องยนต์แบบ Hyper Power นะครับ 2,400 ซีซีแต่แรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับ184 แรงม้านะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ใหม่บล็อกใหม่เซ็ตใหม่ทั้งหมดนะครับผมเคยลองขับแล้วนะครับรู้สึกว่าเครื่องยนต์เงียบขึ้นอย่างแรกที่สัมผัสได้คือเครื่องยนต์เงียบขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีโลโก้คำว่ามิตซูบิชิอยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้ไม่ใช่พิมพ์นูนนะครับตัวนี้เป็นแบบพิมพ์เหมือนถูกปั๊มลงไปนะครับเป็นลายเป็นคำว่ามิตซูบิชิฟอนต์ตัวใหญ่สวยเหมือนกันนะครับแล้วผมจะพาดูด้านข้างนะครับว่าคันนี้รุ่น Prime ได้อะไรบ้างครับ เรามาดูด้านข้างของ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับคันนี้เป็นรุ่น Prime เดี๋ยวล้อแม็กเนี่ยผมเริ่มจากรุ่น Pro เลยนะครับจะได้ขอบ 16 รุ่น Prime คันนี้ได้ขอบ 17 นะครับและรุ่นแพงสุดก็คือรุ่น Ultra ตัวท็อปเนี่ยจะได้ขอบ 18 นั่นเองส่วนคันนี้เป็น Prime ได้ขอบ 17 แบบนี้เลยนะครับเป็นแม็กสีบรอนซ์เงินนะฮะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบโครเมียม อันนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกด้วย ซึ่งรถยนต์ช่วงนี้นะครับตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นมาเนี่ยไฟเลี้ยวจะถูกย้ายมาจากตรงนี้แล้วนะรุ่นเก่าๆไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้อยู่ ส่วนรุ่นใหม่ๆจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็ดูล้ำสมัยขึ้นมาอีกนะครับผมส่วนตัวด้ามดึงประตูนะครับก็ยังคงความเป็นโครเมียมอยู่ แล้วก็มีปุ่มกดเปิดปิดที่ใช้กุญแจ KOS เปิดปิดนั่นเองนะครับถ้าเทียบกับรุ่นเก่า รุ่นเก่าเนี่ยก็ยังจะใช้กุญแจบิดเปิดอยู่ แต่ตัวนี้รุ่น Prime ได้เป็นกุญแจ KOS แบบกดปุ่มสตาร์ทก็ดูหรูดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับในส่วนบันไดข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชายบันไดข้างเป็นสีดำสลับกับสีบรอนซ์เงินก็สวยเช่นกันนะครับฝาถังน้ำมันนะครับก็ดูใหญ่แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นในส่วนของเส้นเว้าเส้นโค้งตรงนี้นะครับก็ทำให้ตัวรถมีความกว้างขวางและดูมีความบึกบึนในตัวรถนั่นเองนะครับกระบะสูงขึ้นนะครับหมายถึงว่าตัวกระบะสูงขึ้นบรรทุกของได้มากขึ้น แล้วก็กว้างขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังว่าได้อะไรกันบ้างในรุ่น Prime รุ่นนี้ครับ เรามาดูกันที่ด้านหลังของ Mitsubishi Triton Prime คันนี้นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบสเปกตรัม LED แบบ T-Top นะครับ ก็คือเป็นแบบตัว T กับด้านข้างนิดนึงนะครับผมก็สวยโอบมาที่ด้านข้างแบบนี้นะครับทำให้รถที่มาจากด้านข้างเนี่ยก็สามารถมองเห็นไฟท้ายของเราเช่นกัน ก็จะทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะครับผมและแน่นอนครับมีกล้องมองภาพขณะถอยหรือกล้องมองหลังให้อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับและไฮไลท์สำคัญคือตัวล็อกที่เปิดกระบะท้ายตรงนี้นะครับนี่ใช้ล็อกแล้วเปิดไม่ได้เลย ในกรณีล็อกแบบนี้นะครับทำให้ไฟท้ายถูกขโมยได้ยากนั่นเอง หรือถ้าลูกค้าไปติดที่ปิดกระบะ ตรงนี้ของเราก็จะไม่หายนั่นเองนะครับ เพราะตรงนี้มันล็อกได้ เปิดไม่ได้แล้วก็สบายๆครับ แล้วจะปลดล็อกยังไง ตัวปลดล็อกเนี่ยจะใช้กุญแจรถเลยนะครับ ไม่ต้องพกกุญแจหลายดอกนะครับ ใช้กุญแจรถในการปลดล็อกแบบนี้ นี่แบบนี้เลย นี่ครับสะดวกมากเลยนะครับ แล้วเวลาปิดก็คือใช้กุญแจตัวนี้ปิดได้เลยนะครับ นี่หนึ่งป้องกันไฟท้ายหาย เพราะไฟท้ายจากศูนย์เนี่ยแพงแน่นอนนะครับสองถ้าเกิดเราไปติดแผ่นปิดกระบะบนนี้นะครับ เราก็สามารถคุ้มครองและป้องกันของเราหายได้อีกชั้นหนึ่งเช่นกันครับ สะดวกสบายและปลอดภัยด้วยต้องมิตซูบิชิไทรทันเท่านั้นครับ และในส่วนของเครื่องยนต์นะครับมิตซูบิชิไทรทันตัวนี้นะครับให้เครื่องยนต์ใหม่มาเลยนะครับ 2,400 ซีซีเหมือนเดิม เครื่องอลูมิเนียมอลลอยทั้งบล็อกเหมือนเดิม แต่แรงม้าเพิ่มขึ้นครับเป็น 184 แรงม้านะครับผมก็เครื่องยนต์ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าจากที่ขับดูแล้วเนี่ยเครื่องยนต์จะเงียบขึ้น แล้วก็กำลังส่งจะดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังมีแผงกันความร้อนตรงนี้ด้วย กันความร้อนเพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนของห้องเครื่องเนี่ยเข้าไปในห้องโดยสารในเองเป็นแล้วห้องโดยสารเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์และมิตซูบิชิทำการบ้านมาได้ดีมากในเรื่องนี้นะครับ เรามาดูภายในของ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับก็กว้างขวางสะดวกสบายตามสไตล์ของ Mitsubishi Triton ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าก็กว้างเหมือนกันเลยนะครับรู้สึกว่ารุ่นใหม่จะกว้างกว่าด้วยนะผมตัวอ้วนๆก็นั่งได้สบายนะครับปุ่มสตาร์ทจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะปกติปุ่มสตาร์ทจะอยู่ขวามืออันนี้ย้ายมาอยู่ซ้ายมือละส่วนปุ่มแอร์นะครับจะเป็นแบบเปียโนนะเนี่ยวางมือตรงนี้แล้วก็สามารถกด control แอร์ได้เลยง่ายๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปรับพัดลมแล้วก็ปรับความเย็นแอร์ กด auto อะไรแบบนี้ได้สบายนะครับ หน้าจอนะครับเป็นแบบ Full HD ให้ความชัดมาก และที่สำคัญนะครับ สามารถใช้ Apple CarPlay และ Android Auto CarPlay ได้โดยที่ไม่ต้องใช้สายเลย สะดวกสบายมากครับ ส่วนช่องแอร์2ช่องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับสายชาร์จนะใช้ได้ทั้ง USB 2.0 และก็ Type C ด้วยใช้ Type C ได้ด้วยนะครับ อย่างผมใช้หัวชาร์จที่เป็น Type C กับ iPhone ก็ได้เหมือนกัน หรือลูกค้าที่ใช้ Type C to Type C ก็ได้เช่นกันนะครับ สะดวกสบายเหมือนกันนะครับ และตรงนี้นะครับเป็นที่เก็บของด้านบนแบบนี้ สะดวกมากเลยไททันตัวเก่ายังไม่มีและเรียกร้องกันมากนะครับ ที่เก็บของตรงนี้นะ และมีที่เก็บของตรงนี้ให้ด้วยเหมือนเดิมครับนี่ ก็ตรงนี้ไม่รู้จะว่างไว้ทำไมรุ่นก่อนนะแต่รุ่นนี้ได้มาแล้วนะครับ ก็สะดวกสบายเช่นกันนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเบรกมือก็เป็นแบบนี้ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตด้านซ้ายเนี่ยปรับเสียงเปลี่ยนเพลงได้ที่พวงมาลัยในกรณีเราเชื่อมต่อบลูทูธหรือเชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็ใช้ได้นะครับด้านขวามือก็จะเป็นปุ่มรับสายวางสายของพวงมาลัยเช่นกันนะครับรถก็กว้างขวางสะดวกสบายนะครับด้านในของ Mitsubishi Triton คันนี้ และชุดแต่งของแถมก็มีให้เช่นกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกับผมอีกทีนะครับเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปครับว่าผมจัดโปรอะไรให้บ้างครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Mitsubishi Triton Prime คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถยนต์ Mitsubishi ป้ายแดง ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro รุ่น Prime หรือรุ่น Ultra นะครับก็สามารถโทรติดต่อหาผมได้ที่ 093-414-5514 ผมเซลล์คารมครับยินดีบริการทุกท่านทั่วประเทศ ส่งมอบรถให้คุณได้ทั่วประเทศเลยนะครับไม่ต้องห่วงอยู่จังหวัดไหนโทรมาคุยกับผมก่อนได้ครับทำสัญญาที่บ้านรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับไม่ต้องเดินทางนะสำหรับโปรโมชั่นนะครับมีชุดแต่งให้ครับถ้าจองหรือซื้อรถตอนนี้นะครับผมมีชุดแต่งให้รอบคันเลยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวค่อยดูในชุดแต่งอีกทีแล้วกันนะครับแน่นอนครับผมขายรถแต่งชุดแต่งก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึงรถยนต์นึกถึงเซลล์คารมครับสวัสดีครับ